ช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปขอกราบ นิมนต์ ท่านพระอาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเลย พระสิริรัตนเมธี ได้เป็นองค์แสดงธรรมเปิดเป็นปฐมฤกษ์ ในการปฏิบัติธรรมวันมาฆบูชาปีพุทธศักราช 2562 ที่พุทธมณฑลจังหวัดเลย ในโอกาสนี้เป็นลำดับต่อไปกับนิมนต์ครับ
ค่ะ จ้ะ กะคุณพ่อคุณแม่เตรียมอาราธนาธรรมพร้อมกันค่ะ พระมา จะโลกา ทิปติ สัมปติ กาตัญชาลีอา นาทิวารังอายาจาทา สันติ ทาสันตา ปาราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปะชัง กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ขอ นอบน้อม แด่คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอ เรียนท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ท่าน อาจารย์นิรุต นะแล้วก็ครูบาอาจารย์ นะที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ เจริญพร ญาติโยมผู้ ใคร่ในบุญทั้งหลายทุกท่านนะ ท่านโยมตามสบาย นะ เป็น ภาพเป็นปรากฏการณ์ ที่ น่าปลื้มปิติน่าดีใจ นะ เพราะว่า ภาพปรากฏในวันนี้ นะ ที่เป็น สุขาสังฆศาสตร์สามัคคีของพวกเราชาวพุทธ นะ ไม่แยกนิกาย ว่าเป็นชาวพุทธจริงๆนะ จึงเกิดสิ่งที่ น่ามหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะเกิดขึ้นเกินความคาดหมายในฐานะที่ตัวกระผมหรืออาตมา ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้เนี่ย ได้รับความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือ นะจากคณะสงฆ์ นะ จากคณะสงฆ์ทั้งสอง นะ เรียกว่าคณะสงฆ์จังหวัดเลยเรียกอย่างนี้เนี่ย ด้วยความปลื้มปิติด้วยความดีใจ นะ เขาเรียกว่าในนามคณะสงฆ์เลย นะแทบจะไม่ต้องบอกว่าเป็นนิกาย เป็นภาพบรรยากาศอย่างนั้น แม้กระทั่งสถานที่แห่งนี้ ที่ เป็นแบบเนรมิต นะญาติโยม ที่ติดตามนะทางคลื่นของท่านอาจารย์พระครูอุดมเนี่ยนะคงจะทราบ ว่าที่เรานั่งอยู่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะยังเป็นป่า โยมสองฝั่ง มีเฉพาะถนน นะ แต่ว่าด้วยความตั้งใจของครูบาอาจารย์นะโดยเฉพาะอาจารย์ อุดมวรานุวัฒน์นี่ต้องขออนุโมทนาขอบคุณท่านนะเป็นผู้บุกเบิก เมื่อครูบาอาจารย์ท่านพาบุกเบิก แล้วโยมก็ไม่ย่อท้อ นะรู้ว่าสถานที่แห่งนี้ยังเป็นป่าอยู่ พุทธมณฑล มีแต่เฉพาะฐานองค์พระยังไม่มี นะสาธุปโภคไม่มี ห้องน้ำไม่มี น้ำไม่มีห้องส้วมไม่มี อาตมายังคิดนึกโอ้ อาจารย์ไหวเลย ไม่พาโยมมาลำบากเลยยังคิด <laughs> นะบอกอาจารย์จะว่าอย่างนั้นนะ พาลุยมาหลายที่แล้ว แล้วเห็นแล้วก็ปลื้มใจชื่นใจจริงๆเป็นปฐมฤกษ์นะญาติโยม บุกป่า นะเป็นปฐมฤกษ์เป็นชุดแรก นะ ที่จัดกิจกรรมอย่างนี้เนี่ยญาติโยมก็ต้องอนุโมทนากับญาติโยมด้วย นะ คณะสงฆ์ก็ทั้งหลวงพ่อจังหวัดทั้งสอง นะครูบาอาจารย์ นะท่านก็มาเป็นกำลังใจส่วนราชการท่านก็สนับสนุนเท่าที่ทำได้ นะในส่วนราชการ นะ แล้วก็เกิดสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์เนื่องในวันนี้เนี่ยเป็นวันมาฆบูชา อยากจะไปเป็นปฐมฤกษ์ นะ ได้ ทราบ ก่อนงานเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์ นะในการที่เตรียมสถานที่ ในการที่จะจัดนะประมาณ2 อาทิตย์ นะประมาณ10 กว่าวัน ยังคิดอยู่ ว่าเราจะไหวไหม ทันหรือเปล่ามันจะฉุกละหุกหรือไม่ ที่รองรับญาติโยมกว่าโยมจะ ตำหนิเอาได้ <coughs> ว่าจัดงานคือไม่มีความพร้อมทั้งอย่าง นะก็คิดเป็นกังวล ในฐานะผู้จัดงาน นะคิดเป็นกังวลเป็นอย่างมากเลย นะแต่ว่ามาเห็นภาพในวันนี้เนี่ย <laughs> ร่วมด้วยช่วยกัน ญาติโยมก็ นะมาทุกอำเภอ นะเกือบจะทุกหมู่บ้านของจังหวัดเลย เป็นสิ่งที่ มีความปลาบปลื้มยินดีนะอาตมาเองก็มาจากด่านซ้ายมาที่นี่เนี่ยก็เกือบจะทุกวันก็ว่าได้ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเดินทาง นะเพราะว่าเดินทางไกล นะก็มาดูนะมาดูแล้วก็มาให้กำลังใจ แล้วก็เต็มร้อย <laughs> เรียกว่าเกินร้อยก็ว่าได้ ในการที่จัดงานแต่เห็นญาติโยมนี่แหละยอมรับว่ารู้ว่าสถานที่ไม่สัปปายะนัก แต่ญาติโยมก็ยังสู้ นะนั่นเพราะว่า <coughs> อยากได้บุญได้กุศลแล้วก็อยากจะสร้างพลังของชาวพุทธ ให้ปรากฏ นะ สิ่งที่โยมแสดงออกในวันนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าส่วนราชการบางส่วน พูดไม่ออก เพราะว่าเราขออะไรหลายๆอย่าง นะไม่ว่าจะเต็นท์ประมาณสัก60เก้าอี้ 3,000 ท่านบอกคนที่ไหนจะมา ถ้า1,000 กว่าก็พอแล้ว ประชุม2 รอบ 3 รอบ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ปรากฏในวันนี้นะ ก็คงจะ ทำให้ส่วนราชการที่ท่านมาเห็นนี่นะคงจะทึ่งในความสามัคคีของเราชาวพุทธนะ อย่าดูแคลน <laughs> นะพลังของความสามัคคีของความศรัทธา ที่อยากจะสร้างศูนย์รวม เพราะตรงนี้มันจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธจังหวัดเลย นะ เพราะว่านโยบายและสิ่งที่พระเถระท่าน ทุกรูปมองไปว่าปัจจุบันนี้การบริหารกิจการ คณะสงฆ์ นะ ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ <coughs> บางอย่างจะต้อง อนุโลมปฏิโลมหรือว่าปฏิรูป ในสิ่งที่มันเป็นไปในตามยุคตามสมัย อยากจะทำให้เป็นจริงเป็นจัง คือเป็นศูนย์การทำงาน ของ คณะสงฆ์จังหวัด นะโดยเฉพาะ เจ้าคณะจังหวัดทั้งสอง นั่นคือเป็นเป้าประสงค์ใหญ่ว่า ถ้าสำเร็จตามโครงการทุกอย่าง นะ พระเถระทั้งสองหมายความว่าเจ้าคณะจังหวัดก็จะต้องมาทำงานอยู่ตรงนี้ นะอาจจะไม่ได้มาอยู่ประจำ นะ เพราะว่าเรื่องเอกสารเป็นเรื่องสำคัญมากในปัจจุบันเปลี่ยนเจ้าคณะจังหวัดครั้งหนึ่งต้องไปนับหนึ่งใหม่ รวบรวมเอกสารสถิติพระสงฆ์องค์ สามเณร กว่าจะเข้าที่เข้าทางหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยยุ่งยาก ในขณะที่ราชการก็มีสาราการใช่ไหมมีที่ว่าการอำเภอเปลี่ยนคนแต่ไม่เปลี่ยนสถานที่ คณะสงฆ์เองก็ต้องคิดอย่างนั้น นะจึงเกิดตรงเนี้ยอยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็จะเป็นที่ทำงานของ สำนักงานพระพุทธศาสนา นะเป็นสถานที่เป็นเอกเทศ นะอาตมาเองเนี่ยก็ ว่าเป็นคนสมัยใหม่นะไม่ใช่เก่าแต่เวลาเดินขึ้นศาลากลาง ไปทำหน้าที่หรือว่าไปติดต่อประสานงานเนี่ยมันยังเคอะเคอะเขินเขินนะ <laughs> มันเคอะเคอะเขินเขินเนี่ยถ้าเรามีสถานที่ของเราอย่างนี้เนี่ยมีคณะสงฆ์มีอะไรของเราอยู่นะสำนักพุทธ นะ มาอยู่ นะ มันก็จะเป็นที่ทำงาน ต่อไปก็ชาวพุทธ นะติดต่อประสานงานเกี่ยวกับพระศาสนามันก็จะเป็นปึกแผ่นแล้วก็เป็นเอกเทศ เพราะว่าเรื่องความสามัคคีเรื่องเอกสารเรื่องอะไรต่างๆนะตามยุคตามสมัย นะเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องคิด นะ ไม่ได้หมายความว่ามาสร้างไว้แล้วจะปล่อยให้ รกร้าง เหมือนส่วนราชการบางอย่างบางที่ใช้งบไปสร้างแล้วก็เป็นป่า นะไปดูสถานที่หลายๆที่ นะอะไรเรียกว่าศูนย์อะไรเป็นที่ออกกำลังกายไปเห็นในหลายที่ผ่านไป อย่าท่วมใช้งบ30 40 ล้าน100 ล้านหลายร้อยล้าน นะแต่ตรงเนี้ย นะเมื่อทำขึ้นมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการสานต่อ นะซึ่งก็ได้คุยกับผู้มีส่วนในการที่จะดำเนินงานตรงนี้ต่อเนี่ยก็คุยกันว่าห้องน้ำอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองคือ ศาลาโดมปฏิบัติธรรม นะพอมีศาลาโดมปฏิบัติธรรมแล้วญาติโยมก็ปฏิบัติมันมาฆวิสาขาอาสาฬหะระดับจังหวัด เราจัดตรงนี้ได้ นะ งานวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหรือว่างานสำคัญทางสถาบัน พระมหากษัตริย์ ถ้ามีงานที่จะต้องใช้คำว่าคณะสงฆ์จังหวัด เราจะมาใช้สถานที่ตรงนี้ นะมันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะ แต่ทีนี้วันนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ ตัวกระผมเองหรืออาตมาภาพ มีกำลังใจจริงๆไม่ค่อยได้พักเลย <laughs> 3-4 วัน 7 วันเดินทางทุกวันนะมาเห็นแล้วหายเหนื่อย หายเหนื่อยว่าโยมก็ ชาวพุทธเราก็เข้มแข็ง นะมีความสามัคคีที่จะสร้างที่จะทำตรงนี้ นะเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนา นะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเราเป็นห่วง นะเราเป็นห่วง นะและคิดว่าคงไม่เหลือบากกว่าแรง นะไม่เหลือบากกว่าแรง นะเราระดมทุนกันหลายรอบนะกว่าจะได้งบในการสร้างองค์พระ ในองค์ประกอบอย่างอื่นเนี่ยทราบว่าทางส่วนราชการท่านก็ รับปากนะ <laughs> ท่านบอกว่า ขอให้ได้องค์พระ องค์พระเนี่ยท่านไม่มีงบให้ ต้องให้ชาวพุทธเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้าง นะ เราจะได้มีส่วนร่วมท่านก็ว่าอย่างนี้นะก็เป็น ความประสงค์เป็น เจตนารมณ์นะที่ท่านกระตุ้นให้เราสู้ นะในการที่จะช่วยกันแต่ว่าสิ่งก่อสร้างบริเวณที่เหลือตามโครงการเนี่ยอีกหลายร้อยล้านเนี่ยนะ คิดว่าทางส่วนราชการก็คงจะช่วยทีเนี้ย แต่อยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกว่าถ้าสร้างแล้วเราจะมาใช้ประโยชน์ไหม ไม่อยากให้มันเป็นที่ร้างเหมือนกับ สถานที่ราชการหลายๆที่ที่ไปสร้าง โดมใหญ่ๆเห็นว่าเป็นที่ออกกำลังอะไรแต่ไม่ค่อยมีคนไปใช้นะหลายๆที่ให้เห็น แต่อันเนี้ย เห็นแล้ว นะขนาด เต็นท์ไม่มีก็ยังหามาได้ <laughs> ไม่มีเต็นท์ไม่มีที่นั่งไม่มีที่อยู่ที่อาศัยโยมก็มาตั้งใจ มันก็เป็นแรงผลักดันให้ผู้ที่ทำงานในคณะสงฆ์ก็เราไม่ได้โดดเดี่ยว นะไม่ใช่เราทำโยมไม่ตาม แต่อันนี้โยมตาม นะก็คุยให้ฟังโยมจะถือว่าเป็นการอาตมามาแสดงธรรมหรือเทศต้องบอกไว้ก่อน นะไว้ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราแสดงธรรมอันนี้มาคุยในเรื่องกิจการงานคณะสงฆ์ว่าทำไมจึง ทำอะไรตรงนี้สร้างตรงนี้ทำเพื่ออะไร ไม่ใช่สร้างองค์ใหญ่โตมโหฬารตั้งพระองค์ใหญ่แต่งาน ก็ไม่ได้ใช้อะไรไม่ใช่ นะต่อไปจะเป็นศูนย์รวมของคณะสงฆ์ของชาวพุทธ ทุกกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมระดับจังหวัด นะจะมาใช้ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายนะสิ่งที่ญาติโยม นะทำไว้นะถือว่าเป็นปฐมฤกษ์ในครั้งนี้เนี่ย นะมันจะต่อยอด นะจะต่อยอด นะรับรองว่า วันวิสาขะ น่าจะ ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะ ดูดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าดูศรัทธาญาติโยมในวันนี้ที่อาตมา คิดไว้ว่าโอ้ได้ ค่าเต็นท์ค่า สถานที่นิดหน่อยไม่ หนักเกินไปก็ดีใจแล้ว นะแต่พอ ทราบยอดที่ญาติโยมร่วมบริจาค เกิดความกำลังใจมีความกำลังใจ นะ ดีใจ นะว่าคงไม่เกิน ความสามารถของพวกเราชาวพุทธในจังหวัดเลยที่จะสร้างตรงนี้ ให้เป็นอนุสรณ์สถานทางพระพุทธศาสนาให้ ญาติโยมได้มาใช้ประโยชน์ นะ เพราะว่าหลวงปู่นะหลวงตาทั้งที่ท่านก็ไม่ค่อยได้รับกิจไม่ยอมรับกิจที่มนต์นี้ไปในที่ต่างๆแต่งานนี้ท่านก็มานะหลวงพ่อหลวงตาไม่ว่าหลวงพ่อจังหวัดทั้งสอง นะพระเถรานุเถระที่มีบารมีนะเป็นคุณหลวงพ่อหลวงปู่ขันตีหลวงปู่นิพนธ์หลวงปู่ชาลี นะ ที่ท่านเป็นเจ้าวาดวัด ภูวัดป่าภูก้อน นะ ท่านก็ยังเมตตามาถึงที่นี่นะโยมนะ ท่านมาว่าดูสิ นะมาดูพลังของ ชาวพุทธจังหวัดเลย มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจขนาดไหน นะ ท่านมาเห็นแล้วท่านมานั่ง ตากแดดนั่งปรกให้เรา เป็นความเมตตาของพระเถระของพระผู้ใหญ่ที่หาได้ยาก ทั้งนั้นท่านปกติท่านจะไม่รับกิจนิมนต์นะไปในที่ไหนๆนะแต่งานนี้ท่านมาแล้วก็มานั่งตากแดดด้วย นั่งปรกให้เรา เช่าวาดวัดป่าภูก้อนนะโยมนะ <laughs> เป็นกำลังใจหลายๆฝ่ายทำให้ผู้ทำงานเนี่ยเห็นแล้ว คิดว่าพุทธมณฑลจังหวัดเลย <coughs> นะ น่าจะไปได้สวยไปได้ดี นะไปได้ดี นะเพราะว่าท่านก็ ร่วมด้วยช่วยกันทุกฝ่ายอย่างที่ว่าแล้วนะโดยเฉพาะบ้านเมืองมาเห็นคงจะเกิดความ ปลื้มปิติเหมือนกัน นะที่ว่าเราก็ทำได้นะถึงจะไม่มีงบสนับสนุนจากทางภาครัฐ นะในการสร้างองค์พระเนี่ยแม้แต่บาทเดียว นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าท่านไม่สนับสนุนอย่างฐานที่เรานั่งอยู่ที่เห็นอยู่เนี่ย ก็ใช้งบกว่า20กว่าล้าน นะ ซึ่งทางท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนะท่าน วิโรจน์นะท่านได้มาสร้างให้ แต่ท่านบอกว่า องค์พระ คณะสงฆ์กับชาวพุทธนะจะต้องสร้างกันเองท่านว่า <laughs> นะจึงเป็นที่มา จะเป็นที่มาที่ไป นะ เราก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อหลวงปู่นิพนธ์ นะ ที่อยู่วัดป่าศาลาน้อยด่านซ้าย นะจริงๆท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัด สมเด็จภูเรือมุ่งเมืองนะอยู่ที่ภูเรือแต่ว่าตัวท่านจะอยู่ที่ด่านซ้ายเป็นส่วนมากที่วัดป่าศาลาน้อย นะที่เล่ามาให้ฟัง นะก็ให้รู้ว่า มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรและก็จะดำเนินการยังไง ในจุดตรงนี้ นะ ยิ่งได้รับการสนับสนุนจากทาง สถานีวิทยุ นะสามค่ายใหญ่ <laughs> ศรีอุดมวงศ์ป่าจริยธรรมแล้วก็ ที่ หลวงพ่อสุพิษ นะ พระธรรมผาใหญ่ นะ คิดว่านะ เราจะได้เป็นสุขาสังคสะสามัคคีของหมู่คณะ น้องหมู่คณะญาติโยมถ้าไปเห็นนะหลวงพ่อที่นั่งอยู่ด้วยกันนะ ไม่ถือเนื้อถือตัว นะเกจิทั้งนั้นเลย นะญาติโยมก็เข้ากราบเข้าไหว้ นะ ก็เป็นปฐมฤกษ์ขั้นว่างั้นนะมาคุยให้ฟังนะจริงๆก็ จะกลับแล้ว <laughs> แต่ว่าเอ๊ะอาจารย์ท่านก็สู้มาตั้งแต่ก่อนงานตั้ง2 อาทิตย์นะอาจารย์อุดม นะก็มากำลังให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะอาตมาเองพรุ่งนี้ ก็ต้องลงมาที่นี่อีกนะในจะมาดูเรื่องการเก็บสิ่งของทั้งหมดนะที่อยู่เต็นท์ใหญ่ <laughs> ต้องมาบัญชาการเองเนาะตอนเย็นประมาณ 5 ทุ่มต้องเดินทางไปที่พุทธมณฑลส่วนกลางเพื่อเข้าร่วมประชุมกับทางโรงเรียนปริยัติสามัญทราบว่า เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชท่านจะมาเปิดในวันที่ 21 แล้วก็คงจะนอนที่นู่นคืนหนึ่งเป็น2 วันนะประชุมเกี่ยวกับโรงเรียนปริยัติสามัญ นะพรุ่งนี้ตอนเย็นเพราะฉะนั้นเช้ามาที่นี่ นะดูแลเรื่องการเก็บสิ่งของบ้าง นะมาให้กำลังใจจริงๆไม่ได้เก็บเอง <laughs> พอดูเพราะกลัวสิ่งของท่านนะที่เราไปหยิบไปยืมมาเนี่ยอาจจะ ชำรุดเสียหายได้ เพราะของทุกชิ้นที่โยมเห็นอยู่เป็นของที่ยืมมาจากวัดต่างๆทั้งนั้นนะ วัดต่างๆทั้งนั้นเลยนะ และยังไม่มีอะไรนะเป็นของตัวเองในสถานที่แห่งนี้นะ ก็ได้มาพูดคุยแล้วก็พบปะกับญาติโยมให้กำลังใจครูบาอาจารย์ ท่านอาจารย์นิรุตก็ดีท่านอาจารย์พระครูอุดมก็ดี นะถือว่าเป็นฝ่ายเผยแผ่ นะ ที่มีจิตใจที่มุ่งมั่นเกินร้อย ในการที่จะทำเพื่อพระพุทธศาสนา นะเป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มยินดี นะถ้าได้มีโอกาสก็คงจะได้พบปะกับญาติโยม นะเพราะวันนี้ก็คงจะต้องเดินทางกลับที่ด่านซ้ายก็น่าจะถึงดึกพอสมควรนะ ฟังเสียงฝนฟ้าแต่คิดว่าคงจะขู่เฉยๆ <laughs> คงมาไม่ถึงนะ <laughs> ขู่เสร็จแล้ว <laughs> รอภาพพรุ่งนี้เช้า นะพรุ่งนี้เช้าก็คงจะ ได้ทำบุญตักบาตรแล้วก็แยกย้ายกันนะเพื่อญาติโยม <coughs> ที่อยู่ นะ ทางไกลก็ได้บอกทาง วิทยาลัยสงฆ์นะอำนวยความสะดวกเรื่องยานพาหนะในเส้นทางของ จากที่นี่ไปที่วังสะพุง นะเพราะว่าตัวอาตมาเองก็ดูแล วิทยาลัยสงฆ์อยู่ด้วยที่ติดกันนะโยม ทางขึ้นไปจะเป็นวิทยาลัยสงฆ์ ก็คงจะเป็นการเอื้อเฟื้อกันด้วยในอนาคตนะ วิทยาลัยสงฆ์เลย มีเปิดถึง3สาขามีทั้งหลักสูตรของฆราวาสแล้วก็ของพระสงฆ์นะที่มาเรียนระดับปริญญาตรี นะระดับปริญญาตรีเผื่อมีลูกหลานนะ ของเราอยากจะเรียนนะ ระดับอุดมศึกษา นะที่ มหาวิทยาลัยสงฆ์เลยนะญาติโยมก็จะได้บอก นะกล่าวนะลูกหลานเราได้ นะว่าอยู่ติดกับพุทธมณฑลไปดูมาแล้วปฏิบัติธรรมมาแล้ว นะแล้วก็จะได้เอื้อต่อกัน เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ดีอย่างผู้บริหารก็ดีทางวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยก็ได้มาช่วยงานนี้นะมาช่วยงานนี้เพราะว่าสถานที่ของเราอย่างที่บอกไปแล้ว นะเหมือนกับเริ่มต้น นะเป็นการเริ่มต้น ที่จะ สร้างศูนย์รวมจิตใจของพวกเราชาวพุทธ นะของทางจังหวัดเลยหรือว่า พี่น้องนะข้างเคียงในจังหวัดต่างๆนะ ก็ว่าบางคนก็บอกว่าลึกไปหน่อย <laughs> แต่ว่าภูมิดีนะว่ามีเขาอยู่ด้านขวามือ นะอยู่เชิงเขาอยู่ตีนเขานะสร้างขึ้นมาอย่างที่เรา วางโครงการวางวัตถุประสงค์ไว้เนี่ยนะจะเด่นเป็นสง่ามาก นะ12 เมตรนะจากฐานที่ท่านสร้างไว้ตรงนี้ นะก็มาบอกกล่าวเล่าแจ้งเพิ่มเติมจริงๆแล้วทราบว่าทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าทางอาจารย์พระครูอุดมก็คงจะได้เล่าให้ฟังแล้วนะความไปเป็นไปเป็นมานะของสถานที่แห่งนี้ นะแล้วก็วางเป้าไว้ว่าวันวิสาขะ3 เดือนข้างหน้านี้นะจะเป็นพิธีพุทธาภิเษก องค์สมบูรณ์ นะองค์ที่สมบูรณ์ที่เราจะมาตั้งนะ ในวันวิสาขะอันนี้เป็นวันมาฆะ นะแต่ว่าบางท่านก็อาจจะบอกว่าโอ้วันสำคัญ จะมาได้ไหม นะก็มีญาติโยมมีพระท่านสะท้อน นะก็ยังปรับได้นะทางคณะกรรมการก็ยังไม่ได้ระบุที่ชัดเจนว่าเอาวันวิสาขะแบบวันมาฆะแต่ถ้าโยมบอกว่าเอาวิสาขะแล้วพ่อเสียสละหน่อยนะ ทิ้งวัดมาเพื่อส่วนรวม ก็จะเอาวันนั้นแต่ถ้าโยมบอกว่าโอ้เผื่อจะได้จัดอยู่ที่วัดบ้างอยู่ที่สถานที่ตัวเองบ้างขอเอาก่อนทักวันได้ไหม นะญาติโยมก็ลองบอกน้องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูก็ยินดีนะอาจจะจัดก่อนวันวิสาขะทัก 3-4 วัน 2-3 วัน นะแต่เรื่ององค์พระคงจะเสร็จสมบูรณ์ตามสัญญา นะที่เราจะองค์จริงขึ้นแล้วก็จะมีพิธีพุทธาภิเษก นะแล้วก็ญาติโยมก็คงจะได้ร่วมปฏิบัติธรรม นะณสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง เนาะ ก็คิดว่าหวังว่าญาติโยมนะมาไม่เข็ด <laughs> โอ้ยห้องน้ำก็บ่มี <laughs> น้ำก็หมด <laughs> นะคิดว่าไม่เป็นปัญหาและอุปสรรคนะโยมนะ ไม่เป็นปัญหาและอุปสรรคหรอก เพราะว่าทุกที่นะก็เป็นอย่างนี้ก่อนที่เราจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวใช่ไหม โดยเฉพาะชาวพุทธอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายสบาย นะ สู้ นะแต่ว่าวันวิสาขะนะอาจจะมีอะไรที่พร้อมกว่านี้โดยเฉพาะห้องน้ำห้องสุขาและก็น้ำ น่าจะ ดีขึ้นนะสมบูรณ์ขึ้น นะ ก็เป็นการมาเปิดปฐมฤกษ์แล้วก็มาให้กำลังใจทั้ง ครูบาอาจารย์ที่ท่านจัดโครงการนี้กิจกรรมนี้ นะ โครงการ กว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นได้เนี่ยนะก็ต้องได้รับ ความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจ นะจากทางทุกฝ่ายนะบ้านเมืองคณะสงฆ์ แล้วก็โดยเฉพาะญาติโยมชาวพุทธที่มานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะอาตมาบอกตรงว่าอาตมายังสู้โยมไม่ได้ <laughs> นะนั่งสดแจ้งนะก็หลายที่นะที่วัดป่าจริยธรรมก็เคยไปที่วัดวาริสารของพระครูศรีจิรพรก็ไป แต่ว่าอาตมากลับก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นยังบอกว่ายังสู้โยมไม่ได้เลย นะโยมเก่งในปัจจุบันโยมเก่งมาก นะโยมเก่งมากก็ เป็นนั้นว่าวันนี้ถือว่ามาปฐมฤกษ์ตามที่ท่านอาจารย์นิมนต์ไว้พอขึ้นรถ2 รอบแล้ว <laughs> เพราะว่าเขามีของมีข้าวอยู่ในรถต้องเอากลับพรุ่งนี้จะต้องเอามาใหม่ <laughs> มืดดึกไม่มีใครเอา <laughs> โยมให้มาบอกให้หลวงพ่อเอาไว้นั่นแหละ ก็เป็นปัจจุปัจจัยก็โอ้ น่าชื่นใจน่าดีใจ นะก็เห็นงานอย่างนี้เห็นญาติโยมอย่างนี้เนี่ยนะก็เย้มๆให้ฟังว่า หลักเจ็ดเหมือนกันโยมนะหลวงพ่อหลวงพี่นะเพราะว่านั่งดูทางเจ้าหน้าที่ท่าน <laughs> เคลียร์นะเขาคงจะ ใช้จ่ายในงานนี้แล้วก็จะเหลือก็คงจะได้ จัด งานพุทธาภิเษกต่อ นะ ใน3 เดือนข้างหน้าครับก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์นะโดยเฉพาะอาจารย์อุดมนะที่วัดศรีอุดมวงศ์ท่านอาจารย์นิรุตแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่อยู่ร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่10 วันที่แล้วนะในการที่จะ สร้างหรือว่าจัดกิจกรรมนี้ ให้สำเร็จแล้วก็ มีวัตถุประสงค์ถึงพรุ่งนี้เช้านะพรุ่งนี้เช้าทางด่านซ้ายก็ทราบว่ารับเป็นเจ้าภาพลงทาน ทราบว่าพรุ่งนี้ก็จะมีพวก เห็นว่าเนื้อย่างกับข้าวเหนียวห่อให้เพราะว่าจะต้องเอามาให้ทางเจ้าหน้าที่ที่จะเก็บสถานที่ด้วย ที่แรกบอกหลวงพ่อจะต้มข้าวต้มกลัวมันเสียช่วงเที่ยงๆนะฮะไม่หมดใช่ไหม <laughs> ที่ด้านซ้ายเขาบอกโยมไปอาจจะได้ข้าวเดี๋ยวคนละ ถุงละถุง <laughs> ไปลงฐานจากด้านซ้าย นะในพรุ่งนี้เช้าแต่เช้าแล้วก็คงจะมีรถบริการของทางวิทยาลัยสงฆ์เลย นะส่งญาติโยมนะกับสถานที่ในพรุ่งนี้เนาะก็ขออนุโมทนาและขอขอบคุณในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ตลอดทั้งคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติหรือว่าตั้งใจกระทำอยู่นี่แหละ จงมาเป็นเดชตบะเดชะพระวปัจจัยดลบันดาลให้ทุกท่าน จงมีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่ชอบแล้ว ประกอบด้วยธรรม ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วใช้ข้อความปรารถนาของท่านนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ